สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในรายการเคล็ดลับสุขภาพจากเวชพงศ์โอสถนะคะ อย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้านะ ทุกคนก็คิดว่ารู้จักกันทุกคนนะคะ ที่เราเรียกว่ามะระขี้นกนะคะ แต่รู้สึกจะขี้นกใหญ่ไปหน่อยนะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่ามะระขี้นกกับมะระจีนต่างกันอย่างไรนะคะ ในทางพืชศาสตร์แล้ว เราใช้ชื่อทางพืชศาสตร์เหมือนกันเลย ก็คือ Momordica charantia นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปหาข้อมูลทั่วโลกนะคะ ก็จะเห็นว่าในงานวิจัยนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นมะระจีนซะมากกว่านะคะ แต่เราก็พบว่ามะระขี้นกเนี่ยของบ้านเราเนี่ยค่ะ จะมีรสขมนะคะกว่ามะระจีนนะคะ แต่ความขมหรือไม่ขมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสารนะคะที่เราเรียกว่าซาโปนินนะคะ สารกลุ่มนี้มีประโยชน์อย่างไรนะคะ การรับประทานมะระหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะเด็กนะคะ อาจจะไม่ค่อยชอบทานมะระกันนะ เพราะรู้สึกว่ามันขม แต่มะระจริงๆแล้วก็เป็นประโยชน์ เพราะว่าเราคงเคยได้ยินคำไทยที่ว่านะคะ หวานเป็นลม ขมเป็นยานะคะ ถามว่าแล้วประโยชน์จากมะระคืออะไรนะคะ จุดเด่นมากเลย เราก็จะมีงานวิจัยเยอะมาก เรื่องของมะระกับลดน้ำตาลในเลือด แต่ข้อมูลเหล่านี้อาจจะเป็นงานศึกษาที่ยังอยู่ในระดับหลอดทดลองและสัตว์ทดลอง ในคนยังมีงานวิจัยอยู่เหมือนกัน แต่ว่าปริมาณของคนที่ศึกษานั้นอาจจะไม่มากพอ ถามว่าการรับประทานมะระดิบ กับมะระที่สุกก็คือผลมีลักษณะเป็นออกสีแดงๆหรือสีส้มๆแล้ว ต่างกันไหม เราจะไม่รับประทานมะระ ที่สุกคาต้นนะคะ ที่เป็นสีแดงแล้วนะคะ เพราะว่ามีสารที่เป็นพิษเยอะนะคะ อาจจะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน หรืออาการท้องเสียได้ แต่ส่วนของเมล็ดที่จากมะระที่สุกแล้วนั้นก็เป็นประโยชน์นะคะ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นเอดส์สามารถที่จะยับยั้งนะเชื้อ เอช ไอ วี มีงานวิจัยที่เขามีการศึกษา ว่าให้เอาน้ำจากเมล็ดของมะระที่สุกแล้วเนี่ยนะคะ มาปั่นนะคะ แล้วก็สกัดสารออกมา แต่การใช้ตรงนั้นก็อาจจะไม่ได้เป็นการรับประทาน เพราะโปรตีนตัวนี้จะสูญสลายด้วยความร้อนและกรดในกระเพาะนะคะ ก็เขาจะมีรูปแบบในการใช้ก็คือใช้สวนทวารอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ในสัตว์ทดลองก็ให้เป็นข้อมูลเอาไว้ไว้ก่อนละกันว่า ถึงแม้มะระที่โตเต็มที่และสุกแล้วนั้นน่ะก็เป็นประโยชน์เหมือนกัน แต่เราใช้ส่วนของเมล็ดนะคะ เนื้อผลเราจะไม่รับประทานนะคะ ถามว่าในเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดนั้น มะระทำไมถึงลดน้ำตาลในเลือดได้ดี เขาเรียกว่า เซนซิทีฟ หรือไวต่ออินซูลินมากขึ้นนะคะ แล้วก็ลดการสร้างน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกลไก ของสารที่อยู่ในมะระที่เราเรียกว่าซาโปนินนะคะแล้วก็ยังเป็นสารที่เป็นโปรตีนด้วยนะคะที่ร่วมกันในมะระนะคะก็ขอสรุปนะคะว่ามะระจีนหรือมะระขี้นกนั้นนะคะก็คือต้นเดียวกันนั่นเองนะคะแตกต่างกันในเรื่องของพันธุ์นะคะที่บ้านเราก็จะนิยมทานมะระขี้นกนะคะแต่ก็รสจะขมกว่านะคะและจุดเด่นของมะระนั้นก็คือเราจะรับประทานในผลที่ยังไม่สุกนะคะยังยังเป็นสีเขียวอย่างนี้อยู่นะคะอาจจะเป็นลักษณะที่ทานดิบหรืออาจจะไปลวกทานกับน้ำพริกก็ได้ซึ่งประโยชน์ของมะระมีมากมายเด่นมากเลยก็คือเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดนะคะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานและมีการรับประทานยาแผนปัจจุบันอยู่แล้วเนี่ยต้องควรระวังนะคะการรับประทานมะระในปริมาณมากอาจจะทำเสริมฤทธิ์ของยาลดน้ำตาลในเลือดทำให้น้ำตาลในเลือดจะลดลงได้นั่นก็ต้องระวังต้องมีการตรวจเช็คปริมาณน้ำตาลในเลือดทุกวันนะคะเพื่อความปลอดภัยของร่างกายด้วยนะคะ